โอ้
มันบ่มีบาดนี่ ยางมันอยู่หลังถึงวัดน้ำ น้องขาว ไม่ก็ขับพอดี
อ่ะมึงไหนละบุตรแก
โอ้เลยว่าไปภาพนี่
อ่ะวิ่งกัน
โอ้
เอาเสือมาปูลากเสือมา
เอาเอานี้ใช้นี่เลย
โตะใหญ่กว่านี้ไหมเนาะ
ประตูเบิดบ้านหนึ่งมาได้
แทงตาเด็กหน่อยมันนี่อยู่
เออ
ใหม่พ่อใหญ่แนงมือ
ลา
ให้ไปวนกับใหม่เด็กหน่อย
ลาโต้บอหอด
มันบักอันนี้แล้วนี่
หืม
มึงไอ้หน้าผากมึงนี่
มาถือด้วยนี่ถือด้วยบอกนะ อ่ะปู
นี่จะค่ะ
ใส่กะกายมึงเอาหลอดออกกูจะปูช้อนสอง
โอ้เกือบ เออเบิ่งเบิ่งบ่ดิ
นั่นรถก่อนรถก่อนคอยอ้วนรถก่อนนั่นแหละลูกตู้มาหันละแจ้งแจ้งนั่นแหละเออ
เอาไหนมา
หนีไม่มีเหลือหลายอยู่อันนี้นะแต่พวกนี้มันบ่มี
ให้หมา ให้หมากินด้วยนะ
เออ
บ่มัน
หนูชอบกินโอ้ย หนูชอบกินอันนี้มาก
เข้าใกล้ไม่บ่ไปน่ะ
พูดข่อยว่างพูดพูดโต๊ะมงว่างข้างเทิงพอดีนะ
นี่อันนี้กายชอบ
เออนั่นแหละ
เตาโต๊ะ
ชอบ ไอ้เขียวๆนี่ใครๆก็ชอบ
ไปเอามา
เครื่องมันเหรออ๋อไอ้น้ำอันนี้ใส่ใน
เออ
มันก็อยาก
ต้มหรืออะไรก็ได้
ปิ้งไงปิ้ง
ไปเอาหมอแวดมา
นี่เอาที่คีบอีก
ถึงข้างใน
เอ๊ะ มาเอามาอย่างนี้
ไปคั่วโตมันสปอร์ต
แม่ไม่กลัวไฟมันดับเลยปิ้งเสร็จ
นี่ว่า ว่าให้เอาดินให้เอาดินมาลงอยู่ตรงนี้ เฮ็ดขั้วยังกับขั้วคัดที่เลยนะ
มันชั่วคาสี
ฝั่งนึงกินไอ้นั่นอีกฝั่งนึงกินนี่
เจาะหูท่อเป็นช่องท่อ
เราเอาลงนั้นนะ
มันน้ำมันไหลทางฝุ่นเนาะ
แม่อีกฝั่งนึงกินกินกินของอีสาน
ป้าหิวแล้วป้าหิวข้าวกินก่อน
อันนี้ต้องต้ม
เจ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยว
๊ เจ๊แบบนี้มึงไม่มึงเอามา
สวยพัก
อันนี้จีปลาหมึกกันนี่
เบตา
เอาไปไว้แล้วเอามากินของ
มันจะกินโดบิตา
โอ้กำลังหอมๆเลยนะ
พักก็เอามาให้
อันนี้ของแม่นะ
ไปเอามาให้
สุกบ่โอ้บ่ต้องจีนี่คักหรอกความมันมันนี่ก็พอแล้ว
ไม่สุกยังสุกเอาพวกเป็นก้อนออกมา
ช้อนเรานั่นน่ะ
นี่นี่ลูกนี่
ของตายนั่นนี่ของเรานี่เอาไปเลย
ปีกองเอลี่อยู่ที่ลูก
มา
เอา ยางไปยางมาเหยียบซะล่ะ
อืม
นี่เด้สามเมตร
ติดแล้วไปเลย
นี่สามเมตร มันดูกัน
พอดีแล้ว
ข้างหน้าน่ะก็สามเมตร
เราอันนี้ของเรานะ
โอ้ยเหยียบสวยแห้งเหรอ
เอาน้ำออกนะเราไม่เอาน้ำ
พอดีแล้วแต่เจ้าที่เฮ็ดเธอมันสามเมตรพอดีนะมะ
ไม่กินเลยไม่ถอดรองเท้านะ
แม่นบ่
เอาหมูสไลด์นี่ไปย่าง
โบจะอยู่ต่ออีกแล้วโบไม่กลับบ้านเหรอ
พรุ่งนี้อยากอยู่ต่อ
หยุดต่อไม่ได้ครูโทรตามแล้วเธอน่ะอาทิตย์นี้ได้เรียนแค่วันเดียว
อันนั้นพฤหัสวันครูนะหยุดนะ
ไม่ได้ยังไม่ออกจอจานใส่ข้าว
กูโทษท่านที่
ครูโทรตามแล้ว
ครูโทรตามแล้ว
อะไรไม่วันพฤหัสวันครูหยุด
วันรู้อยู่วันพฤหัสอยู่วันพุธหนูก็ต้องเรียน
ก็ถึงวันพฤหัสพรุ่งนี้วันพุธ
เฮ้ย
พฤหัสก็ถึงบ้าน
พากันกินเนื้อย่าง
เออแล้วก็ไม่ได้ไปโรงเรียนวันศุกร์กับไป
จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มมันเป็นเนื้อย่างจิ้มจุ่ม
อืม ถูกไหมล่ะ
อยากเล่นกับตายอ่ะ
อืมปิดเทอมใหญ่ก็มา
สามเดือนแล้วนะ
อืม
ได้กินแล้ว หยิบอันนี้ไปเลย คนละสองอัน
แซ่บบ่มีไง
กินลูกกิน
โอ้ยเออนี่ไงว่าสั่งเศร้าอย่างเดียวนี่
ว่าให้ซื้อไอ้เนื้อมา ย่างนะว่าซื้อ
เขาเอาลงจำกัดเนาะใครตัวเรือนี่
อ่ะโบเนี่ย
เรือกับเนาสั่งได้นี่นะเบิ่ง
เนื้อนี้เราแบ่งกันนะ
เนี่ย
หมูเนี่ย
ไปบีอันนี้ของเราอันนี้ของเรา เราแบ่งกันด้วยเออ เดี๋ยวลองกินเนื้อดู
หมีกินยังนะหมีมึงอ่ะ
กินสายยา
กินแล้วก็นอนบ่ได้บ่ได้อืด
เนื้ออร่อยไหม
เออแซ่บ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 
คือเนื้อคือเนื้อย่อยมาก
บรรยากาศค่ำคืน